สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายเช้าอ่าสวัสดีตอนบ่ายวันที่ สามธันวาคมนะครับสองห้าหกสามนะครับ วันนี้มา ดู ลูกน้องขับนะครับรถขุด เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสามนะครับ เอ ซี ก็คือขุด นะครับกบฟุตติ้งนะครับ แล้วก็ อ่าขุดถังแซดปักเข็มนะครับ
ห้าเซนนะพี่ห้าเซน ห้าเซนห้าเซน
ห้าเซน ก็ ปักเข็มสามเมตรนะครับ หนุนมาสี่ต้น อันนี้ก็เป็นสร้างโรงแรมต่อนะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมเออเป็นรีสอร์ทนะ อันนี้ก็น่าจะปลูกมาประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้อง ปลูกกะเพรา เดี๋ยวต้องขัดปลาไหลนะ ครับ โอ้หาร่มอยู่ไม่ได้นะครับ แดดร้อน ดินน่าจะเหลือดูแล้ว เออมันจะเหลือไอ้ตรงถังแซดนี่นะครับ ขุดมานี่เหลือแน่นอนครับ ฟุตติ้งนี่ก็ยังไม่เหลือมากนะ แต่ถ้าเป็นพวกถังแซดนี่จะเหลือเยอะอยู่ เพราะว่า ขนาดถัง ที่มีงานก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ผมรับงานถ้าเขตปทุมนี่ได้ด่วนๆเลยนะครับ โทรกิ๊กกักล็อกคิวได้เลยนะครับ ศูนย์แปดแปดแปดหนึ่งห้าแปดศูนย์เก้าศูนย์นะครับ <coughs> เนี่ยนะรถเล็ก ข้อดีของรถเล็กก็คือเงี้ยมันเข้าซอกเข้าซอย ทำงานได้ได้เปรียบกว่ารถใหญ่เยอะนะครับ งานก็คือแล้วการขนย้ายก็ง่ายไม่ไม่เหมือนรถใหญ่รถใหญ่นี่ยากนะเข้าเมืองก็ยากอยู่นะครับ รถเล็กนี่เราได้เปรียบตรงนี้แหละเข้าตามซอกตามอะไรฮะ ซอกเล็กซอกน้อยได้หมด แต่มันเสียเปรียบจากรถใหญ่คือค่าจ้างมันถูกกว่าเยอะ <laughs> คันนี้เต็มที่ก็รายวันก็สามพันห้านะครับ ค่าขนย้ายก็วันละพันนะครับไอ้ครั้งละพัน นะครับ บางทีถ้าใกล้ก็ไม่คิดเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดนะสามพันห้าค่าตัวมัน เพราะว่าอยู่ห่างจากบ้านแค่สามกิโลเอง ไม่เกินสิบกิโลนี่ก็คงไม่ได้คิดครับ เมื่อวานก็ไม่ได้คิดครับค่าขนย้ายเพราะมันใกล้บ้านนะแถวบ้านแถวปทุมนะคลองคลองสอง ถ้าฝั่งนี้เป็นบางฝั่งบางน้อยนะครับในอยุธยานะคนละจังหวัดกันเลย
เจ้าตัวแม่ โอ้นี่ไปไหน
เอาหาโซ่ไม่เจอแล้วงานเข้า ผมมีเส้นเดียวด้วย ครับแล้วก็ มีเวลาแป๊บมาถ่ายนะ เพราะเดี๋ยวจะไปทำงานที่อื่น ก็รออีกตัวนะครับรอรอเลิกอยู่ ทางเซลล์ก็โทรมาบอกกันแหละว่าประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้หาเลิกวันดีเลย หาโซ่ไม่เจอแล้ว งานเข้า เป็นเนี่ยรถขนาดนี้กำลังพอดีนะแต่ถ้าเป็นพวก เอออะไรนะสี่สิบอะรถก็ค่อมงานเลยนะ แล้วแท็กมันจะกว้างมากเลย ขึ้นรถหกล้อก็ไม่ได้ <laughs> ครับอันนั้นก็คือต้องขึ้นห้าคิวแปดคิวครับ แต่อย่างเงี้ยมันขึ้นในสามคิวได้สบายเลย ไอ้รถไอ้ เออพอดีครับเมื่อก่อนก็ใช้รุ่นโคมัสุ สามสิบขีดเจ็ดนะ แท็กเบียดกันกับครอบกระบะผมเลยนะแต่กระบะผมมันมันเล็กไง อันนี้ก็คือแคบกว่าเก่านิดนึงแคบกว่าห้าเซน โอ้โหเจอโซ่แล้ว ฝังดินอยู่ ล้างก่อนเลย อืมโซ่ฝังดินอยู่นะครับเนี่ยเจอแล้ว หายากนะไม่ใช่โซ่ญี่ปุ่นก็ไว้ใจไม่ได้นะต้องสั่งต้องเป็นโซ่นอกนะเพราะเรากดเข็มมั่งอะไรพวกเนี้ย มันถึงต้องมันต้องใช้ โซ่แท้นะครับ ถ้าไปขาดไปอะไรก็ลำบากนะอันตราย เดี๋ยวหามุมถ่ายก่อน ผมทีมตอรพิสันนะครับ ยินดีบริการนะครับโอ้ยหัวคอลงใส่หัวไปเนี่ย มีงานก็ติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับยินดีบริการนะครับ นะครับเขตปทุมนะครับอ่างทองอยุธยาสิงห์บุรีนะครับ สระบุรีเนี่ยงานเขตนี้เนี่ยแถบนี้นี่ผมไปด่วนได้หมดนะครับ ล็อกคิวไว้ได้เลย ยินดีบริการนะครับ เรื่องราคาเราคุยกันได้นะครับ ที่ไม่หนีกันจากมาตรฐานของคนทั่วไปนะ เพราะว่าถ้าเราไปทำถูกกว่าคนอื่นมันก็ อยู่กันยากนะเราจะพาเพื่อนเดือดร้อนไปด้วยเราก็เอาราคากลางๆที่ที่เพื่อนรับได้ที่พรรคพวกกันทำรับด้วย นะครับแล้วเราให้เหลือกำไรไปรับแล้วขาดทุนเสียราคาไม่พอเสียชื่ออีกนะครับ อันนี้เข็มนำตัวนี้ผมใช้สำหรับกดหกเมตรนะครับมันเลยยาวหน่อย แต่มันก็ใช้ได้ เอ้ยระวัง ระวังระวังระวัง หน้าหน่อยหน้าหน่อย เออ หน้าอีกหน้าอีก บอกชี้ไปข้างหน้าหน่อย เออ เออดันให้ตรง ลงแล้วดันไปข้างหน้าดันหน้ามันเฉียง โซ่หลุดเปล่า ดินกดง่ายครับ ผมว่ากดนี่ถ้าเป็นดินลูกรังนี่จบเลยครับเลิกเลย เมื่อก่อน รับแต่ดินลูกรังครับ หลังๆนี่เราปักไม่ลงเราไม่รับเลยนะ ถ้าดินอย่างเงี้ยสบายครับหกเมตรก็ลงครับเนี่ย นี่ก็ปักแค่สามเมตรเอง ก็ค่อยๆสอนกันไปคนขับนี่ก็ผมก็สอนนะครับขับให้ดูตลอดอ่าเก่งนะฝีมือ ครับไม่มีปัญหา ชี้ไปข้างหน้าหน่อย เออ นั่นแหละ ดินหวานเลยครับกดงี้สบาย ไม่มีปัญหา มีงานก็สนใจติดต่อได้นะครับ คุยกันได้นะโทรมาได้เลยนะครับศูนย์แปดแปดหนึ่งห้าแปดศูนย์เก้าศูนย์นะครับงานเล็กงานใหญ่ไปหมดนะครับ เออไปข้างหน้าหน่อยนั่นแหละตรงแล้วลง อืม ทำให้ปากรูมันกว้างก่อน ไอ้พวกนี้เวลาเราชักขึ้นมาปุ๊บมันดินมันปุดนะครับ ถ้าเป็นลูกรังนี่เราชักขึ้นมานี่ถมหมดเลย มันซุยๆนะครับดินแบบ ดินแหลกอะอะไรประมาณนี้ เขาเรียกอะไรแหลก ดินแดงๆเอาโหปักไม่ได้นะจบข่าวเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้คนขึ้นก่อนเดี๋ยวใจเย็นเออ เออ ปักใกล้กันก็ไม่ได้ครับ ปักใกล้กันต้องเอาเสาลงก่อน ไม่งั้นดินมันจะพัง นี่น่าจะสี่หลุมแล้ว คือมุมที่คนขับไม่สามารถจะมองเห็นได้คือ มุมนี้แหละตะแคงที่จะดันไปข้างหน้านี่แหละ มันจะมองไม่ค่อยออกครับเออถ้างั้นดันช่วยได้ตอนลงอีกรอบนึง อ่า ข้างหน้าหน่อย เออนั่นแหละ ไอ้ตรงหน้าตรงดันไปข้างหน้าแหละเขาจะมองไม่เห็น ส่วนใหญ่ก็จะล้มมาทางตัวนะครับเสา บางคนที่คอยดูต้องคอยบอกเขามองไม่เห็นจริง เอียงด้านซ้ายด้านขวาเห็นหมด ครับโอเค อ่าครับคลิปนี้น่าจะยาวหน่อยเดี๋ยวรอดูตอนปัก อ๋อย้ายก่อน นำนำหมดก่อน คิดว่าจะเอาลงเลย งั้นไม่รอแล้ว <laughs> เอาลงเลยมั้ง เอาเสาปูนลงเลยโอเคเดี๋ยวตอนมาลงผมพอดไว้ก่อนนะหยุดไว้ก่อน แล้วตอนลงจะถ่ายรอบนะโอเค นี่แหละครับรถเล็กได้เปรียบ ตรงนี้แหละ ทำงานที่เล็ก สามตันกำลังพอดีนะครับ สามตันสามนะครับรถเนี่ย เดี๋ยวถ่ายต้นสักต้นเนี้ย เดี๋ยวไปดูงานที่อื่นนี่ ลากมาแล้วครับหนึ่งต้น ต้องตั้งรถให้ตรงเข็มนะครับไม่งั้นจะไม่มีแรงกด ปึ๊บอ่า ระวังระวังระวัง ระวังหน่อยเออ จำหลุมให้ได้นะ คนออกมาก่อนอืมเดี๋ยวเสาหัก เดี๋ยวประมาทนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ ดึงมาหาตัวหน่อยคอยบอกเขาดึงมาหาตัวหน่อย หาตัวหาตัวเออ ดึงมาหาตัวหาตัว หาตัวหาตัว เออนั่นแหละพอ เอาเอาเล็บจิกเอาเล็บจิก โอเค เดี๋ยวผมไปดูกัน ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะช่วยลูกน้องขับกัน โอเค